สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้นะครับเรามาเจอกับน้องผมนะครับ แนะนำช่องเลย
ช่องวีรณัฐรัตนแสงนะครับ
มาครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Doom by Fate EP 3นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้า map ก่อนนะครับ ที่อะไรเนี่ย
Go to sleep.
เดี๋ยวน้องผมโหลดไม่เสร็จเอาเป็นว่าตอนรอตอนน้องผมโหลดเสร็จเลยแล้วกันนะครับ มาเล่นกันเลยครับ ผมได้เป็นเจสเป็น killer นะครับแล้วผมอยากปั่นไฟมากเลยนะครับ
แล้วตอนนี้ผมเป็น มันมี skin เดียวนะครับ แล้วผมเคยกดแชร์ skin
อุ้ยศัตรูอยู่ไหนอยากกินเนื้อ ผมเป็นโซเซอร์แล้วเป็นเจ
แล้วเจอไหม นี่มาเลย
โอ้ย Come on bro มาดิมาเลย โอ้ยทำมาก โอ้ยโอ้ย ไอ้จีนดู คนมันเยอะจริงๆแล้วน้องผมยิงผมเลย ใครโดนตี มาดิ ตามแล้วตามแล้ว เอ็งกวนข้า โอ้ยบุ๊ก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 
ผมรู้เลยว่า ผมไม่ชม ผมไม่ไหวแล้ว
อ๋อ ว้า
รู้ละรู้ละรู้ละ รู้ละ โอ้โห
เออไม่เป็นไรหรอก
แต่
โอ้
เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะ เยอะเยอะ
เจสเตอร์โดน นักมายากลตัวตลกนะเนี่ย ตายหนึ่ง อ้าวคนมันเยอะ
โอ้ยก็ถูก เยอะเยอะ
โอ้
เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่เล่นเสร็จเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมเล่นเสร็จเลยนะครับ
ส่วนผมก็จะเล่นต่อนะครับผมก็จะเล่นต่อ เพื่ออรรถรสความมันนะครับเพราะว่า เรียบร้อยตายหนึ่งครับ
Got you now.
ดันท้าไม่ค่อยเล่นเลยนะดันท้าผม เอ้า ชอบเล่นวิ่งถอยหลัง อยากชอบเล่นวิ่งถอยหลัง เกมนี้ทำไมชอบมันบั๊ก โอ้ยฟาโลอ่ะ เอากินเอาไปกินเอาไปกิน โอเคนะครับ ตอนนี้จบแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มจบตาแล้วนะครับมา ต่อไปนะครับ
โอเคครับที่ผมครับเล่นเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้จะเหลืออีก20 วิ นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจะ เด็กให้ข้างนอกมันไปได้ไหมครับถ้าไปได้ขอให้มัน
บุ๊ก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 
บุกกี้บุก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 กี้
บุ๊กบุ๊ก
ผมใช้ตัวเดิมเลยแหละ
บุ๊กบุ๊ก บุ๊กบุ๊กบุ๊ก
ถ้าผู้ชมอยากให้ผมใช้ตัวไหนพิมพ์มาบอกนะครับ
แต่ถ้าอยากดูเขาเยอะๆนะ บุ๊กบุ๊ก
ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ
บุ๊กบุ๊ก แล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้องผมแล้วก็ผมด้วยนะ
ตามผม น้อยครับ
ฝากติดตามช่องผมด้วย บุ๊ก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 อ่ะบุ๊กบุ๊ก ถ้าท่านผู้ชมเคยเล่นเกมนี้นะครับลองสามารถบอกมาใต้คอมเมนต์เลยนะครับ
บุกบุกบุกกี้บู
ผมชอบสไตล์การปั่นไฟเกมนี้เอาเรื่อง
ผมว่าผมตายแน่
กะที่ขึ้นมา
เดี๋ยว
พี่กี้จะสร้างคอมโบที่มันกด infinity อยู่ เนี่ยผมสร้างเข้าไปแล้วทะลุกำแพงอ่ะ
ผมบ้าที่โอ
ทำไมเจนโดมันไม่หิวให้เนี่ย ชื่อน้องผมเนี่ย ทำไมครั้งนี้มันสตาร์ทนานแปลก
มันจะสุ่มเวลา กัน แต่ว่ามันไม่ได้สุ่มนานขนาดนั้นหนึ่งวิไม่ก็2 วิไม่ก็3 วิ
โอเคได้เรือแล้วได้เรือจากการฮิวมาของเจนโดแล้ว
อันนี้ผมขอลบคนอื่นไปเรื่อยครับผมรู้ว่าเขาจะให้ลบเยอะใช่ผมรู้ว่าเดี๋ยวผม ยิงหน่อยเพื่อน
บุ๊ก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  บุ๊ก
ผมไม่ช่วยเพื่อนครับแต่ผมเลือดเหลือ35แต่ผมก็ต้องช่วยเพื่อนครับ ใช่ผม
มันไม่เอามันคนอื่นมันเล็งแต่ผมไม่เป็นไร
ผมปั่นไฟ ต้องทำจากด้านบนนะครับ ถ้าทำจากด้านล่างมันจะไม่ลงให้ครับ
กะที่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงเครื่องปั่นไฟอ่ะ
แล้วทำไมหมอเขาไม่กดหิวให้
ไม่รู้อ่ะ
หมอเขาอยู่ไหนเนี่ย
เขาตายแล้วมั้งยังไม่ตาย ผมทำเครื่องไฟเสร็จแล้วเนี่ย เขายังไม่ทำไม่ออก
เจอเจนโดละ
เจโนอยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะเจโนอยู่ไหน
อยู่กับพี่
เจโนเจโนอยู่ไหน เจนเจน เจนเจโน เจโนอยู่ไหนครับ ส่วนไฟเขาทำเสร็จหมดแล้ว
โอ้พี่เมื่อกี้พี่ชี้ได้คอมโบโฟเพก
ก็
โฟเพกคือเขาเลื่อนกล้วยแหละแล้วไอตัวเบาที่มันต่อยทีอ่ะไอตัวหน้ามันกระเด็นลื่นทุ่งเลยกล้วยตกลงไปด้านล่างเนี่ย
แล้ว
เอ้าผมจะเล่นถึงตาเดียวก็พอแล้วนะครับเพราะว่าทำหลายพีแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายคลิปหน้าผมจะอธิบายความสามารถทั้งหมดของตัวในเกมนี้นะครับ
ผมขี้เกียจตัดครับ มันตัดยากครับ นี่เหรอ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัว
เอ้ย หน้ากาก
ผมจะเล่นเป็นตัวนี้นะครับ
ใจสันคิคิมาบะ นกกวนแห่งอินเดียและแมว
จะเล่นตัวบุกบุกบุกกี้บูบนะครับ
มาแล้วตานี้
ตอนที่ผมเป็น
โอ้ยน่า
ไมสโตน1ครับผมเมื่อกี้ผมมีไมสโตน2ครับแต่ว่า ผมลืมใส่มา
ด้านหน้ามันโคตรเกย์เลย
เขาถึงจะไล่ล่าที่ผมได้นะครับ ผมไล่คนอื่นดีกว่า อยู่ไหน
เฉยแล้วทีเอาผม เจโดเจโดฮิวให้หน่อย
เนี่ยผมแพ้จริงๆนะครับ
โนเขาจะตายแล้วเจสเตอร์ โนเจสเตอร์ตาย ตอนนี้มีเจสเตอร์3คน
ว่ามันหลุดกันนาน
มีจอเจโด1แล้วก็สายโจมตีแค่1ตัวนั่นคือบาวลิงครับโคตรตึงเลย
ผมเริ่มทำไม่ได้
เจดูจะเดินสวนมาทำไมล่ะ เมื่อน้าหมอเรา วิ่ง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  ไปฮิวเลยเพื่อน
ผมลื่นกล้วย
ใครไม่รู้ด้วย
ก็ทุกคนใช้กูไม่ได้เดี๋ยวสิ
อ้าว อ้าว เอาผมเอารัวเลยผมลงไปได้แน่เลย ก็เกตเอา
ผมลื่นกล้วย
ลื่นกล้วยพี่ด้วยได้ EP เลย บ้าอย่าตีบ้าใจเย็น โอ้ย
แล้วเราต้องเดินขึ้นมาใหม่ มันเสียเวลา ผมอะไรคนนี้ครับเขาเก่ง แล้ว skill ผมจะมาพอดี ผมฆ่าตายละ ผมถักท่านี้เลยนะครับ
ก็ดี
เนี่ย
เอาแค่นี้นะครับคลิปวิดีโอนี้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ